ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม มาสด้าทีทีศรีสะเกษวันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับจะมานำเสนอแคมเปญนะครับ ซึ่งร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับกับรุ่นนะครับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรุ่น Base Plus รุ่น Comfort นะครับหรือว่ารุ่น Carbon Edition นะครับรับส่วนลดตามแคมเปญนะครับ หนึ่งแสน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ของแถมอื่นๆนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ให้ครบนะครับ รถคันนี้นะครับ มีความพิเศษอะไรยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเราไปชมตัวรถพร้อมกัน ไป อีกครั้งนะครับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Base Plus รุ่น Comfort รุ่น Carbon Edition นะครับ รับส่วนลดนะครับ สุดพิเศษตามแคมเปญนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ลูกค้านะครับจะมีเงินดาวน์หรือไม่มีเงินดาวน์นะครับ ก็สามารถออกได้นะครับ ขอแค่มีอาชีพนะครับ สามารถออกได้เลยนะครับ ก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้ตั้งเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรุ่น Comfort มีอะไรน่าสนใจนะครับ เราไปดูกัน นี่ กระจังหน้านะครับ รูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เส้น Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรามาก ตะแกรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแถวตรงนะครับ เพราะว่าเป็น Gen หกจุดห้า อ่าเขาจะไม่รับไฟหน้าเหมือน Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม นะครับท่านผู้ชม นี่เขาจะมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ สวยงาม รุ่น Comfort นะครับ ได้กล้องรอบคันนะ จะไม่มีเรดาร์นะครับ ตัวนี้ จะไม่มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะถูกตัดออกเพราะว่าราคาต่ำกว่าร้านนั่นเอง นี่ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ พร้อม Daytime Running Lamp ตัวนี้นะครับเขาจะใหญ่กว่าพวก Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เพราะว่าเป็น Gen หกจุดห้า ไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลืองอำพันไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับเล็กๆอย่างถือว่าสว่างมาก แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับ รุ่น Comfort ส่วนรุ่น Base Plus นะครับ จะไม่มีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ กระจังด้านหน้านะครับ ใหญ่นะครับ ระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเกรดระดับตัวท็อป ล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ยางโตโยอ่าสวยงามมากนะครับ ปัดเงินมาเลยนะ ด้านข้างจะเป็นสีเทา ล้อหน้าเป็นดิสเบรก ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson strut และเบรกกันโคลง Mazda เรานะครับจะมีระบบ จี วี ซี Plus ขนาดหักพวงมาลัยหรือว่าคืนพวงมาลัยนี่ ระบบจะช่วยเบรกให้ล้อหน้าฝั่งนอกโค้งเพียงเล็กน้อยนะครับทำให้รถ Mazda นะครับเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและก็สมดุล การปรับแต่งพวงมาลัยขนาดอยู่ในโค้งก็มีน้อยนะครับทำให้ลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่นั่นเองคิ้วโครเมียมนะครับ จะถูกลากยาวมาเลยนะครับ นี่ ระบบกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless รุ่น Comfort นะครับ ตรงเสา A เสา B เสา C นะครับ จะเป็นสีดำเงา ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ จะมีระบบ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ จะเตือนตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง ไฟเลี้ยวแบบ multi reflector นี่ มาดูรอบคันกันก่อน ลูกค้านะครับจะมีเงินดาวน์หรือไม่มีเงินดาวน์ก็สามารถออกได้นะครับ เพราะว่าเงินเล่นมันหลักแสนอ่าแสนกว่าบาทเลยก็ว่าได้นะครับนะครับ มาดูด้านท้ายกัน สวยงามนะครับ ฟอนต์ ซี เอ็กซ์ สาม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านบน เป็นท่อจริงทั้งสองนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกนะ กล้องด้านหลังนะครับ ให้มุมภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศา ด้านหน้าให้มุมภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศา เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เซ็นเซอร์รอบคัน เพราะว่าเป็นเกรดตัวท็อปนะครับ ไฟทับทิม นี่ ตัวนี้ก็เป็น Skyactiv G ก็คือเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะครับท่านผู้ชม มาดูนะครับในส่วนห้องสัมภาระท้ายกันหน่อยนะครับ ระบบกุญแจนะครับ Smart Keyless นะครับ แปดสิบ เซนนะครับ กด Smart Key ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่า กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เบาะสามารถพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นเส้นแดงๆนะครับ ก็คือไร่ฝ้านั่นเองนะ แผ่นปิดสัมภาระท้ายนะครับ มีมาให้จากโรงงาน มีไฟให้นะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่พร้อมชุดประแจนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ ตะขอมีให้นะครับ นี่ ตอนปิดก็เป็นแบบแมนนวลนะ ครับ ด้านบนก็มีครีบฉลามนะครับ มาจากโรงงาน ตัวนี้นะครับในส่วนของรุ่น Comfort ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ เป็นแบบ Torsion Beam นะ สวยงามนะครับท่านผู้ชม คิ้วนะครับตัวนี้มาจากโรงงาน มาดูในส่วนของภายในกันหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ แผงประตูนะครับ เป็นหนังสีดำด้ายสีเทาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบผ้า Alcantara หรือเปล่านะครับ แล้วก็ด้ายเดินไปสีเทานะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วอันนี้เป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชม นี่ ตรงช่องแอร์นะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม รุ่น Comfort นะครับ ก็จะได้เบาะแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำมีปีกอบกระชับนะครับ นั่งแล้วลดความเหนื่อยล้าได้ ปรับไฟฟ้าได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดันหลังได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันหกทิศทางหรือว่าแปดทิศทาง อ่า แต่ว่าบันทึกที่นั่งได้นะครับสองตำแหน่งที่ตัวรถ แล้วก็ที่ดอกกุญแจนะครับ ดอกละตำแหน่งนั่นเอง นี่ สวยงาม รุ่น Comfort นะครับ มาในพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้านะ ปรับได้ สี่ทิศทาง cruise control นะครับ มีให้ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สวยงามมาทีเดียว จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เป็นแบบดิจิตอล จะไม่มีหน้าจอแสดงการขับขี่ด้านบนนะครับ จะถูกตัดออกกันเอง เพราะว่าราคามันต่ำกว่าล้านเนาะ นี่ จอกลางนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ นะครับท่านผู้ชม แอร์เป็นแบบอัตโนมัติ Wireless Charger นะครับ มีให้ เกียร์ออโต้ หก สปีด Manual Mode ได้ แล้วก็สปอร์ตมีให้ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ มีให้ นี่ที่วางแขนมีมาให้นะครับท่านผู้ชม ด้าน ด้านบนล่ะ เป็นแบบไหน ได้หลังคาซันรูฟนะครับ ในรุ่น Comfort กับรุ่น Carbon Edition นะครับ ราคาต่ำกว่าล้าน เพดานเป็นสีครีมนะครับท่านผู้ชม นี่ กระจกยังไม่ตัดแสงนะ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม พร้อมเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง หมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งที่พักแขนมีให้ คาร์ซีทเด็กมีให้เสียบนะครับ ตรงนี้มีที่เสียบให้ นี่ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง สองพัน Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวที่ หกพัน รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สองร้อยสี่ นิวตันเมตรที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองนะครับจะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ Electronic Direct Injection ควบคุมกระจายน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทำให้รถคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลย การจัดวางตำแหน่งเครื่องนะครับ ถือว่าได้ลงตัวเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามอยู่กึ่งกลางเลย นะ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ มีปิดไว้นะครับ ไม่รู้ว่าใครไปแกะออกมา กล่องกรองอากาศนะครับ ตัวนี้แล้วก็กล่องฟิวส์นะครับ ด้านหน้า ตัวนี้เติมไม้ปัดน้ำฝนนะ เติมน้ำตรงนี้นะครับ ระดับน้ำหม้อน้ำก็จะมี low กับ full นะครับ เติมได้นะครับ ตรงฝาดำตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เติมฝาตรงนู้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันร้อนมันจะดันออกนะ ก็คือไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชม ปั๊มน้ำมันเบรกมี min กับ max นะครับ เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าการจัดวางตำแหน่งเครื่องนี่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ก็เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ที่มีขายในปัจจุบันนะครับ จะมีรุ่น Base Plus ราคา แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาท รุ่น Comfort นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท และรุ่น Carbon Edition นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาท มี สาม รุ่นนะครับที่มีขาย ครับ เป็นไงอะครับกับโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดนะครับตามแคมเปญนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ถือว่านะครับคุ้มค่ามากเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ